สวัสดีคุณผู้ชมครับผมก็อยู่กับผม Freshy นะครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Bit Trip Runner นะครับplease any button press กดอ่านผิดนะครับผม ก็เล่นมาบ้างแล้วนะครับโอ้โหเล่นไปไกลเลยนะครับดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า เล่นอีกรอบหนึ่งมันจะได้สักแค่ไหนนะครับ <coughs> อุกกาบาตสีลุงนะฮะโตมาเอื้อ เฮ้อโอ้โหขนาดตกยังเป็นสีลุงอีกนะ เฮ้ยนี่นั่นมัน กล้วยนี่นะ กล้วยอะไรสีดำนะครับ1 2 3 4 โก นี่ครับกด ล่างครับกับสเปซเอ้ย นำ5ก็ได้ โดด ตึบตึบ ตึบตึบ ตึบตึบอย่าตึบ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 โยโห อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะครับเวลากดแล้วมันไม่ค่อยลื่นนะฮะมันไม่เหมือนตอนเล่นปกตินะเพราะว่าเวลาอัดเฟรมมันอยู่ที่30นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดเจอตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห ตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหมันคือมันตอบสนองช้า มันอาจจะเฟลได้ครับโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนี่เป็นโอ้โหเป็นลุงเลยเว้ย Challenge complete นี่ โบนัสเก็ตนะฮะได้โบนัสด้วยฮะเต็มครับเก็บเหรียญได้เต็มมา ตอนนี้เราอยู่ที่ Retro Challenge ครับมาเดินป่าเล่นนะฮะ โดดเก็บอ๋อ แล้วทำไมมันไม่ฉลาดเดินข้ามกองไฟวะมันกระโดดข้ามทำไมอ่ะเจ้า ตึ๊ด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 โอ้โหตาลายที่เป่งเลย เฮ้ยอ่ะ นานไง ทำไมเมื่อกี้ตาลายจังวะจะอ้วกแตก โอ้ย <coughs> โอ้ยขออภัยครับ Enter ไป ไอนิดหน่อยนะฮะ1 2 3 4 go จุบตึบ ก็ตึบตึบจุบปะตึบเนี่ย โอ้ตาลายตึบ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  จึบตึบสไลด์กระโดดเนี่ยตึบตึบตึบเพลงเริ่มคึกขึ้นครับเวลาเก็บรูปเครื่องหมายบวกได้นะ ไม่รู้มันเป็นพยาบาลหรือบวกความเร่ง ความเร็วครับ ตึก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 หน้าโดดตึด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 หนอม เพลงเริ่มมันตึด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 โดดตึดจ้าโดดตึดจ้าเป็นสีลุงแล้วเว้ย เอาพลาด จิบจ้าบึดจ้าจ้าเก็บเนี่ยตาลายด้วยสไลด์โดดโดดโดด ที่จริง เล่นปกติตาไม่ลายนะครับแต่รู้สึกว่า มันไอเนี้ยอะไรอ่ะมันเฟรมมันตกไปเฟรมหนึ่งนะฮะ no bonus เลยครับพลาดไปอันหนึ่งนะฮะ เฟรมมันตกไปอันหนึ่ง นะฮะดูทีวีด้วยครับ เสือสั่งฟ้านะครับ มีคนชื่อเสือครับแล้วเขาไปสั่งน้องฟ้านะฮะก็เลยต้องทำตามนะครับ ถุยนะครับเสือสั่งฟ้าละครช่อง 7นะครับมันดีนะฮะละครเวอร์นะฮะ ตึบตึบสะอึตึบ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 เอ้ย เอาผมกดลงแล้วนะมันหลุด ผมไม่ค่อยดีครับ อย่างนั้นเราต้องกดรัวๆครับ วิชานินจาครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สไลเดอร์ยังมีเสียงตึ๊บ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 โอ้โหมันแหลกอ่ะ มันล่าช้านะครับ อึดนี่ ถึงมันจะกระตุกยังไงแล้วกระโดดทันเน่ะ โดด เรียบร้อยอ่ะจะตึ๊ดตึ๊ด โดดโดดตึ๊บโดดอะโดดจะโดดเก็บโดดอ่ะโดดสไลเดอร์เยอะโดดสไลเดอร์เยอะโอ้โหเป็นจังหวะเลย ตึ๊บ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 เมื่อกี้เกือบโดนแน่โดดอีกสไลเดอร์โดดอีกสไลเดอร์โดด เป็นสีลุ้งแล้วครับอันสุดท้ายแล้วครับเราจะเข้าสู่เส้นชัยนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดแล้วอ่ะยังบุ้มบุ้มโอ้โห มาเอ้ยโดดถีบด้วยเอ้ยจะ โอเคครับ เรียบร้อยครับโบนัสเกตนะฮะมาดูโบนัสกันนะครับ ดีดกีตาร์ครับสโลว์กีตาร์เดี๋ยวทำไมมันไม่เสียงแล้ววะ ตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหมันมีความพยายามในการเอ้ยสไลด์โอ้โหมันไม่ได้แอมหรอกครับเชื่อ เนี่ยฮะโอ้โห มันต้องสไลด์เยอะๆครับเสียงมันถึงจะมันนะฮะ เฮ้ยเอ้ย นี่อุ้ยโดนไฟลุกอู้ร้อนร้อนร้อนอุ้ยเป่าเป่าเป่า ดูท่ามันดิ นะฮะเล่นไปด้วยดูทีวีไปด้วยนะครับenter ไปไม่ต้องอะไรก็เขาบอกให้ enter นะ นี่มาปุ๊บก็ดีดกีตาร์เลยอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ดประตูตึ๊ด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 โดดตึ๊ดตึ๊ดสไลด์เดือโดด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 อาจจะสไลด์เดือดูป่าดูป่าเอื้อล่วงเอื้อตาย เอาใหม่ครับดีดกีตาร์ใหม่ครับเพื่อความมันนะโดดอึ้นนะโดดอึ้นนะโดด โดดอูตาลายแล้วโดดสไลเดอร์โดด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  UFO อ่ะโดดตึ๊บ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 โดดทำไมวะ โดดนี่ โดดไป มันโดดอย่างเดียวแล้ววิ่งวิ่งสไลเดอร์มันยังไปอ่ะโอ้มันสไลเดอร์ยาวมากอ่ะตืดตืดตืดอ่ะ UFO อ่ะมูเป็นจังหวะอีกอ่ะตืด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 เก็บหัวใจไม่ใช่หัวใจดิพยาบาล พยาบาลเลยบวกความเร็ววะ ตืดตึ๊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 ดโดดตึ๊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 ดโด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 ดปรับ UFO อ่ะ สไลเดอร์ตกมายังไม่เจ็บอ่ะตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหเกือบโดน มัน delay ฮะ นะฮะ UFO อ่ะทำไมผมต้องพูดด้วยวะ เฮ้ยมันเมามันนะฮะโอ้ยอันสุดท้ายแล้วมีรุ้งแล้วโดด โดดไปโดดไป UFO อ่ะ มันต้องUFO อ่ะโอ้โห ถีบอ่ะถีบอ่ะ โอ้ย ยุงกัด bonus gate อีกแล้วนะครับโอ้ย ผมรู้สึก อินกับเกมมากครับตอนนี้ปวดหัวยังบอกไม่ถูกตาลาย เหมือนกับเล่น Rock Band นะคุณลองไปเล่นดูนะ คุณเล่น <laughs> เล่น Rock Band แล้วคุณจะรู้สึกเลยนะรู้สึกแบบว่า เหมือนกับอะไรอะ เหมือนกับคุณมองกำแพงแล้วมันนูนนูนแปลกๆอ่ะ มันจะนูนแบบ ไปตามไอ้นี่เลยลู่ Rock Band อ่ะนะฮะลองไปเล่น โอ้ นะฮะ แสบตา โอ้ยตาลายลองดูกำแพงครับยังปกติอยู่ตายัง โอ้ยแต่ปวดหัว มาละ1ด่าน5โอเคด่าน 1-5 chapter 1 นะฮะ ด่านที่5คือ กดขึ้นเอากดขึ้นเอาไม่ใช่โดดถีบอ่ะถีบบ้า ถีบบ้าจะโดดโดดนะถีบโดดถีบถีบเนี่ยโดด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 แต่ถีบนะโอ้โดดเสียงเอ้ย ถีบไม่ทัน โอ้ย เอาละ ทำไมผมต้องกดขึ้นด้วยวะนึกว่าขึ้นเป็นกระโดดทุกรอบเลย ถีบอ่ะถีบอ่ะโดดจึ๊บโดดจึ๊บโดดถีบถีบ โดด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 ถีบ โดดตึ๊บโดดตึ๊บโดดตึ๊บน่ะโดดตึ๊บโดดตึ๊บโดดตึ๊บน่ะโอ้โหมันมากโดดโดด โดดถีบ เก็บถีบโดดถีบเนี่ยอ๋อสไลเดอร์กับ UFO อ่ะ ถีบ โดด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 ถีบถีบโดดดิถีบโดดเสียว้า UFO ถีบเดี๋ยว น่ะผ่านแล้วเย็บ bonus gate เย็บ มาฮ่ามาจุดที่ตาลายที่สุดแล้วครับด่านนี้ ทำไมด่านนี้มันตาลายจังวะ เอ้ยไม่ได้ไม่ใช่ เกือบไปเจ็บหูนะครับ อะไรวะ โอ้ยเจ็บหู โอ้ย enter ไปไม่สนแล้ว ไม่สนแล้ว เฮ้ย1 2 3 4ไอ้เหี้ยโดดอีกแล้วโดดนะโดดโดดโดดเก็บเก็บไม่โดดโดดนะ UFO นะฮะ เดี๋ยวถีบ UFO เลยมันถีบได้ป่ะเย้ โดดโดดโดดเอ้ยล่วงเอ้ยจะเกือบไปอ่ะ จิบไม่เสี่ยงดีกว่าแล้วไม่ถีบ UFO ดีกว่าเดี๋ยว เฟลขึ้นมาเดี๋ยวจะมันจะ ไม่ได้นะครับ ถีบเก็บนี่โดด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 เกิดสไลเดอร์โดดถีบลงมาสไลเดอร์โดดโดดโอ้ยห่วยเอาหัวโขก UFO มันดิ กลัวอะไร UFO เอง โดน UFO แล้วตายสไลเดอร์ โดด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 เดี๋ยวถีบ UFO โชว์เลยนี่โดดโดดโดดลืมเก็บโดดช่างหัวมัน โดดหัว โดดโดดเนี่ยโดดถีบเนี่ยโดดถีบเนี่ยโดดถีบเก็บเลยนั่นเนี่ยโดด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 สไลเดอร์โดดถีบลงมาสไลเดอร์โดดโดดเบื่อไม่ ทำไมวะทำไมมัน โดดเอาใหม่โดดเอาใหม่โดดโดดโดดเก็บเก็บไม่โดนอีกแล้วสไลเดอร์ UFO มา โดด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 ทีบเลย โดดโดดเราลงมาเก็บดีกว่าโดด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 อูตาลายแล้วเว้ย โดดตึบตึบถีบนี่ตึบถีบอันเนี้ยตึบถีบอันเนี้ยตึบถีบเก็บปึ๊บจับจุบโอ้โหเป็นจังหวะเลยสไลเดอร์ยับถีบเก็บสไลเดอร์โดดโดดสไลเดอร์นี่เป็นไงเป็นอุ้ยเกือบ ตึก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  โดดโดด ตีบ <coughs> สไลเดอร์เนี่ย น้องนี้เนี่ยชึบ ถีบโดดโอโดดถีบกลางอากาศได้ด้วย เจอแน่ มาดิ UFO โอ้ว้าวหนังกำลังมาไอละครกำลังมันครับ เรียกมันว่าหนัง จะบอลสม็อบเลย กด เอ้ยเอามาให้กดอะไรวะกดขึ้น ปึ๊บนี่ฮะ ตื้อดึง ตุบปะอาจะอาจะ กลึบปั๊บสไลเดอร์กลึบปั๊บตื้อดึงจึบปับปับปับโดดโดดไม่โดน ตื้อดึงอ้าวกดไม่ทัน มันไม่ยากมันก็แค่กดขึ้นค้างครับเนี่ยกดค้างเลยตื้อดึงโอ้โหกระจอกนะฮะ ตื้อดึงเนี่ยกระจอกก็กดค้างสิครับคนฉลาดเท่านั้นครับ นะฮะ กระโดดตึ๊บ ลงมากระโดดตึ๊บตื้อดึงจึบปับเนี่ยโดดไม่ทันตึ๊ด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 กดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโดดโดดสไลเดอร์โดดตื้อดึงตึ๊บโดดตึ๊บตึ๊ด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 โดดตึ๊ดตึ๊ดดึงตึ๊บปับตุบ ตึบสไลเดอร์โดดตึบสไลเดอร์ตึ๊ดดึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโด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 ดอ๋อไม่โดนเลย เนี่ย เคลียร์ เย็บปู เราจะพอแล้ว ไม่ไหวตาลายชิบเป๋ง มา สมับเลิกโกน ด่าน chapter 8แล้ว 1-8 ตื่นดึงจึบปับเอ้ยเดี๋ยว ห่วย เอามา ดิบทีบ ตื่นดึงจึบปะตื่นดึงจึบปะนี่กดค้างก็แค่นี้ไอ้อู้เกือบล่วง โดดโดดปั๊บตื่นดึงจึบปั๊บเนี่ย ตื่นดึงเนี่ยตื่นตึ๊ตึ๊เอ้ย เอ้ย ก็ หนุกดีนะครับ ก็เล่นกันได้นะ Bit Trip Runner มีภาค2แล้วนะครับล่วงอีกแล้ว มีภาค2แล้วนะครับผมก็ ภาคแรกมาเล่นก่อนนะฮะตื่นดึงปับปึ๊บตื่นดึงปั๊บตึบสึบตื่นตึบเอ้ยล่วง ห่วย พอละไม่เอาละอีกรอบนึงตื่นดึงจึบปั๊บตื่นดึงปึ๊บปั๊บตึบเนี่ย ล่วงโอเคครับพอละก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอฝากคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็พบกันได้ครับ FreshyOnPlay นะครับกับผม Freshy ทำไมมันเฟลตรงนี้ทุกรอบเลยกดโดดเฮ้ย ก็ ขอลากันไปก่อนแค่นี้นะครับก็เจอกันใหม่ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม อาจารย์ ตื่นดึง บุ๋งบุ้ง ซึบซึบอ้าวล่วงอีกแล้วไอเวน